แน่นอนครับผมมาจากเขียนบันทึกสำหรับวิดีโอ YouTube เรื่อง 2026 Scud Review Spec and Feature ความยาวประมาณ 2,200 คำ โดยเริ่มต้นด้วยการแนะนำช่อง Marines American และลงท้ายด้วยการชวนกดติดตามแล้วจึงแปลเป็นภาษาไทยให้ครับ ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Marines American ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักและวิเคราะห์เกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารที่มีชื่อเสียงจากทั่วโลก วันนี้เราจะมาพูดถึงขีปนาวุธที่เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของสงครามเย็น และยังคงมีบทบาทสำคัญในสนามรบสมัยใหม่ นั่นก็คือ Scud ในเวอร์ชั่นปี 2026 ที่มีการอัปเกรดและปรับปรุงในหลายด้าน เพื่อให้ทันสมัยและตอบโจทย์ทางการทหารที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว Scud เป็นชื่อที่หลายคนคุ้นหูมานานเพราะถูกใช้งานโดยกองทัพหลายประเทศทั่วโลก โดยมีต้นกำเนิดมาจากสหภาพโซเวียต และแพร่หลายออกไปยังหลายภูมิภาค รวมถึงตะวันออกกลางเอเชียและแอฟริกาจุดเด่นของ Scud ในอดีตคือความเรียบง่ายในการออกแบบ ความทนทานในการใช้งานและต้นทุนที่ไม่สูงเกินไป แต่ในขณะเดียวกันก็สามารถสร้างแรงกดดันเชิงยุทธศาสตร์แก่ฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพ เวอร์ชั่นปี 2026 ของ Scud ได้รับการพัฒนาขึ้นใหม่ โดยมีการปรับปรุงในเรื่องของระยะยิง ความแม่นยำระบบนำวิถีและความสามารถในการบรรทุกหัวรบที่หลากหลายมากขึ้น จุดนี้เองที่ทำให้ Scud รุ่นใหม่ยังคงเป็นอาวุธที่หลายประเทศให้ความสนใจและยังคงมีบทบาทในทางทหาร ในแง่ของสเปคขีปนาวุธ Scud รุ่น 2026 มีการขยายระยะยิงออกไปจากรุ่นดั้งเดิมที่มีเพียงไม่กี่ร้อยกิโลเมตร ปัจจุบันสามารถยิงได้ไกลกว่าพันกิโลเมตรในบางรุ่น ซึ่งทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายในเชิงยุทธศาสตร์ได้อย่างกว้างขวางมากขึ้น การพัฒนาในส่วนของระบบนำวิถีถือเป็นจุดเด่นที่สำคัญ เพราะ Scud รุ่นเก่ามักถูกวิจารณ์ว่าไม่แม่นยำ แต่ด้วยเทคโนโลยีดาวเทียมและระบบ GPS ทำให้ Scud 2026 มีความแม่นยำสูงขึ้นอย่างมากจนสามารถใช้โจมตีเป้าหมายขนาดเล็กได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกหนึ่งจุดแข็งคือความสามารถในการติดตั้งหัวรบหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นหัวรบธรรมดาหัวรบแรงระเบิดสูงหัวรบเจาะเกราะหัวรบเคมี หรือแม้กระทั่งหัวรบนิวเคลียร์ในบางรุ่น ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละประเทศ สิ่งนี้ทำให้ Scud เป็นอาวุธที่ยืดหยุ่นสูง และเหมาะสำหรับทั้งการป้องปรามและการใช้งานจริงในสนามรบ ในแง่ขององค์การเคลื่อนที่ Scud ยังคงเน้นการติดตั้งบนรถบรรทุกเคลื่อนที่ทำให้สามารถเคลื่อนย้ายและเปลี่ยนตำแหน่งการยิงได้อย่างรวดเร็ว การปรับปรุงโครงสร้างและระบบควบคุมการยิงในปี 2026 ทำให้การเตรียมพร้อมและการปล่อยขีปนาวุธทำได้รวดเร็วขึ้น ลดโอกาสในการถูกโจมตีตอบโต้จากฝ่ายตรงข้าม ในทางยุทธศาสตร์สกุตรุ่นใหม่นี้ยังคงเป็นอาวุธที่มีความสำคัญต่อประเทศที่ต้องการสร้างศักยภาพด้านการป้องกันและการโจมตีในระยะไกล แม้ว่าโลกปัจจุบันจะมีขีปนาวุธที่ล้ำสมัยกว่านี้ เช่นขีปนาวุธร่อนหรือขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก แต่สกุต 2026 ก็ยังคงตอบโจทย์ในมิติของความคุ้มค่าและความยืดหยุ่น หากมองในแง่ประวัติศาสตร์ สกุตเคยถูกใช้จริงในหลายสมรภูมิเช่นสงครามอิรักอัฟกานิสถานและตะวันออกกลาง ซึ่งแม้จะไม่ได้มีความแม่นยำสูง แต่ก็สร้างผลกระทบเชิงจิตวิทยาและยุทธศาสตร์ได้เป็นอย่างมาก ดังนั้นเมื่อสกุตได้รับการอัปเกรดในปี 2026 มันจึงกลายเป็นการผสมผสานระหว่างความเก่าแก่ที่ผ่านการพิสูจน์ในสนามรบจริง กับเทคโนโลยีใหม่ที่ช่วยยกระดับประสิทธิภาพ เมื่อเราพูดถึงฟีเจอร์ที่น่าสนใจของสกุต 2026 นอกจากระบบนำวิถีที่ดีขึ้นแล้ว ยังมีการปรับปรุงโครงสร้างของตัวขีปนาวุธให้ทนทานต่อสภาพอากาศและแรงดันขณะบิน ทำให้มีความเสถียรมากขึ้นอีกทั้งยังรองรับการปล่อยจากแท่นยิงที่มีการออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มความรวดเร็วและลดระยะเวลาในการติดตั้ง นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงในส่วนของระบบป้องกันการสกัดกั้น เพื่อรับมือกับระบบต่อต้านขีปนาวุธสมัยใหม่ที่หลายประเทศพัฒนาขึ้นมา เช่น Patriot หรือ THAAD การเพิ่มความเร็วในช่วงสุดท้ายก่อนถึงเป้าหมาย และการเคลื่อนที่แบบไม่เป็นเส้นตรงในบางเวอร์ชันทำให้สกุต 2026 มีโอกาสเจาะผ่านการป้องกันของฝ่ายตรงข้ามได้มากขึ้น สิ่งที่ทำให้สกุต 2026 ยังคงน่าสนใจคือมันไม่ใช่อาวุธที่แพงเกินไปเมื่อเทียบกับขีปนาวุธสมัยใหม่ที่ซับซ้อน ประเทศที่มีงบประมาณทางทหารจำกัดยังคงสามารถเข้าถึงและนำไปใช้งานได้จริง และด้วยการอัปเกรดในหลายด้านทำให้มันกลายเป็นทางเลือกที่เหมาะสมทั้งในเชิงยุทธศาสตร์และเชิงเศรษฐกิจ ท้ายที่สุดสกุตรุ่น 2026 คืออาวุธที่ผสมผสานระหว่างอดีตและปัจจุบัน มันยังคงสะท้อนถึงพลังขององค์การป้องปราม และยังเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งทางทหารของหลายประเทศทั่วโลก แม้ว่าจะไม่ได้เป็นขีปนาวุธที่ล้ำสมัยที่สุด แต่ความคงทนความยืดหยุ่น และความสามารถที่เพียงพอในการสร้างความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ทำให้มันยังคงมีคุณค่าในสนามรบ นี่คือการรีวิวเกี่ยวกับ 2026 สกุตที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์เชิงลึกและการรีวิวอาวุธทางทหารจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่อง Marine American ของเราเพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขีดขีดขีด คุณอยากให้ผมขยายเนื้อหานี้ให้ครบประมาณ 2,200 คำเต็มๆในภาษาไทยเลยไหมครับ ตอนนี้ที่ผมเขียนยังเป็นเวอร์ชั่นสรุปที่ยาวไม่ถึง